หมีเฮสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลำโพง รีวิวลำโพง soundbar BS 28B นะครับผม อันนี้เป็น soundbar ราคาประหยัดนะครับผม ราคาประมาณ 600-700 มั้งตอนนั้น คืออันนี้คลิปนี้ทำไว้นานแหละ เพิ่งจะมาได้ลงเสียง ทีหลังเมื่อไม่นานมานี้เอง ก็สั่งของจากที่ไหนก็ใน Shopee นะครับ ลองไป search ดูนะครับ BS 28B นะครับผม เป็น soundbar ขนาดประมาณ 50 เซนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ มาแกะกันดูครับว่า unbox ว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็กล่องก็จะอธิบายรายละเอียดของเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผม ลำโพงตัวนี้สามารถรับฟังสัญญาณวิทยุได้นะครับผม ก็คือมี FM นะครับผม ก็จะมีคู่มือภาษาไทยนะครับผม ก็อธิบายรายละเอียดเป็นภาษาไทยนะครับผม อ่านเข้าใจง่าย มีช่อง AUX มีช่อง TF card นะครับผม อุปกรณ์ให้มาก็มีรีโมทนะครับผม ซึ่งมีฐานมาให้ด้วย ก็ดึงพลาสติกที่กั้นฐานนี้ออกเพื่อใช้งานนะครับผม มีสาย สเตอริโอนะครับผม ที่ด้านหนึ่งเป็น TRS ด้านหนึ่งเป็นแจ็ค ลำโพงซ้ายขวานะครับผม ขาวแดงนะครับผม แล้วก็มีสายสำหรับชาร์จ ก็เป็นสายสำหรับชาร์จครับ เป็น USB นะครับผม วัสดุก็ถือว่าดีเลยนะฮะ เท่าที่สัมผัสดูนะครับผม ก็ราคาก็คุ้มราคานะครับผม ด้านบนก็เป็นปุ่มกดฟังก์ชันต่างๆนะครับผม power ลดเบาลดวอลลุ่มใดๆนะครับผม ด้านหลังก็จะมีตัวชาร์จไฟ สาย A เสียบ AUX ใส่ TF card แล้วก็สเตอร์ ซ้ายขวานะครับผม ที่ให้ใช้กับสายตัวนั้นนะครับผม ที่เขาให้มานะครับ คู่มือละเอียดเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษให้นะครับผม งั้นก็เข้าใจไม่ยากนะครับผม มันก็จะอธิบายว่า แต่ละอันเนี่ยมันทำยังไงนะครับผม ทำหน้าที่อะไรนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ รายละเอียดก็ดูก็เอาก็รู้นะฮะว่าอันนี้เป็น antenna อันนี้ที่ชาร์จนี่ TF นี่สเตอริโอเสียบซ้ายขวานะครับผม left right ทีนี้ตอนที่ผมใช้งานนะครับผมก็ ต่อไฟเลี้ยงจากทีวีเลยนะครับผม เสียบเข้ากับไอ้เจ้าตัวลำโพงนะครับผมแล้วก็ ต่อ AUX ก็คือสาย mini jack สัญญาณจากทีวีก็เข้าที่เจ้าตัวลำโพงนี้เช่นกันนะครับผม อันดับแรกผมเสียบตัวชาร์จไฟเข้าไปก่อนนะครับผมกับเจ้าตัวลำโพงก็ไฟเลี้ยงมาจากทีวี แล้วก็ mini jack นะครับผม 3.5 เพื่อนำสัญญาณเสียงออกจากทีวีนะครับผม มาเสียบกับเจ้าตัวลำโพงนะครับผม ช่องดำๆเล็กๆนะครับผมเป็น AUX ของมันนะครับผม อันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ที่ได้ทดลองใช้ไอ้เจ้าลำโพงตัวนี้แล้วนะครับผมเท่าที่ลองมา มันปรากฏว่ามัน FM เนี่ย search หาไม่ค่อยเจอครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านผมอยู่ในจุดที่มันอับสัญญาณก็ได้นะครับผม ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยก็ดีในระดับหนึ่งแต่รีโมทเนี่ยมันปุ่มผมไม่ค่อยชอบปุ่มมันกองแกงไปหน่อย แล้วก็ เสียง surround เสียงอะไรมีนะครับผมเวลาเล่นเกมเวลาอะไรรู้สึกว่ามันมีเสียง surround อยู่บ้างแหละดังซ้ายดังขวา ตอนที่เราตั้งลำโพงไว้ตรงกลางนะครับผม ส่วนตัวผมก็ ถือว่าคุ้มราคานะครับผมราคาสำหรับไอ้เจ้าลำโพงรุ่น BS 28B นี่นะครับผม ราคาไม่ถึงพันครับผมแล้วก็ ทำงานได้ระดับนี้ผมก็ถือว่าโอเคกับมันนะยาวประมาณ50เซนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับผมก็นำมาฝากกัน เล็กๆน้อยๆนะครับผมให้หายคิดถึงไม่ได้ทำซะนาน ก็ถ้ามีอะไรรีวิวใหม่ก็ เดี๋ยวจะมาฝากกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ